สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาสอนวิธี การอ่านข้อความแชท โดยที่ไม่ให้รู้ว่าคนที่ส่งมาว่าเราอ่านนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ ตรง message นะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับ ปิดเน็ตนะครับ ด้านบนก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรานะครับ กด เข้าไปอ่านนะครับ เห็นไหมครับ เราก็สามารถอ่านข้อความได้นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดนะครับออกไปนะครับ เราก็กด กลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ทำเครื่องหมาย เป็นยังไม่ได้อ่านนะครับ กดลงไปครั้งหนึ่งนะครับ
ว้าว
เห็นไหมครับ แค่นี้นะครับ คนที่ส่งข้อความมานะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าเราอ่านเมสเสจนะครับ ง่ายๆนะครับ ลองทำตามกันดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับ